This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
ก็เป็นนักเตะอีกคนนึงนะครับที่พี่แน็กเขาชอบชื่นชอบในฝีไม้ลายมือนะครับ แล้วก็ให้ทางผู้บริหารสโมสรเนี่ยติดต่อไปทางชลบุรีนะครับ ก็ประสบความสำเร็จก็เป็นเป็นหมากแรกที่เราเริ่มสำหรับฤดูกาลหน้า แล้วก็คิดว่าจะมีตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับ เร็วๆนี้ก็ต้องไปดูนักเตะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ คือตอนนี้เรานักเตะอื่นเนี่ยสำหรับไทยเนี่ยก็คงจะมีเสริมอีกนะครับแต่หลักๆเนี่ยเราก็จะต้องเน้นเรื่องคุณภาพของนักเตะต่างชาติ นะครับ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยผมกับพี่แท็กจะบินไปอิสราเอลอีกทีไปดูนักเตะ นะครับมาซิโดเนีย ทีมชาติ แล้วก็ซึ่งเล่นอยู่ในลีกอิสราเอลซึ่งเป็นลีกที่ค่อนข้างจะ มีนักเตะต่างชาติดีๆหลายคนนะครับ ก็จะไปดูแล้วก็ไปดูฝีเท้าเขานะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะโอเคลงตัวนะครับ แค่ดูเรื่อง การเล่นในสนาม แล้วก็เร็วๆนี้ก็คงจะได้กองหลังโควต้าเอเชียมาอีกหนึ่งตัวด้วย ก็เดี๋ยวรออะไรให้จบนิดหนึ่งนะครับ ก็นักเตะต่างชาติที่จะเน้นก็จะเป็นคุณภาพนะครับ
อ๋อตอนนี้ก็ดีใจมากครับตื่นเต้นมากเลยครับ <laughs> ก็ จะมานี่ก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดครับ ก็ขอจะเต็มที่ครับจะให้แบบ อ่า ก็จะทำให้แบบที่ดีที่สุดแล้วก็ ถ้าหวังแชมป์ก็ต้องทำให้ได้แชมป์ครับมาช่วยให้ได้ที่สุดมากที่สุดครับ
สี่คน
ก็คงไม่ยากครับเพราะว่าเพื่อนๆส่วนมากก็รู้จักกันเยอะครับอะไรเงี้ยก็เล่นมาเคยเล่นมาด้วยกันตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับก็คงไม่ยากมากเท่าไหร่ครับครับผมครับผมก็ขอให้ทุกคนตามเชียร์ตามนี้ด้วยนะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม